นี่ครับ วันนี้เดี๋ยว ดินด่วนมาพาไปดูบ้านจารโอ๋หน่อย พาช่างบอยไปด้วยครับ ไปเลย เลย เลย ดินด่วนจะพาช่างบอยกระเด้งนะครับ ไปเยี่ยมอาจารย์โอครับ แกบอกว่าไหนๆก็ได้มาโทนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยมอาจารย์โอ แล้วก็เห็นว่าจะทำสายบุญนะครับ สายบุญไปสร้างบ้านให้อาจารย์โอนะครับ นี่ หัวเรือใหญ่ พี่ชาย ไป เดี๋ยวช่างบอยจะเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปบ้านอาจารย์โอกันดีกว่า บ้านอาจารย์โอกัน เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพบ้านอาจารย์โอกันนะครับ พี่ชาย นี่ ดัมซิ่งดินด่วนจะเป็นหัวเรือใหญ่ เดี๋ยวเราจะช่วยกันนะครับ ช่วยกันสร้างบ้านให้แก เดี๋ยวพาไปดูสภาพบ้าน ไปแล้ว เอา ตามดูช่างบอย ไป ผมก็จะตามไปด้วย อึ๊บ เฮ้ย ย้อนสอนมาเลยไหม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ บางทีนะ ผมก็ยังไงอะ ทั้งรัก ทั้งเกลียดแก เวลาแกเมาอะ บอกเลยว่า โอ้ย ผมเนี่ยกัดฟันนะ แต่ก็ยังรักกันนะครับ ยังแบบ ยังไงอะ คือเคยทำงานด้วยกันนะครับ เคยทำงานด้วยกัน ก็เข้าใจแก แกเป็นคนแบบนี้ ผมก็เข้าใจ ทั้งรักและก็ทั้งเกลียด เวลาไม่กินเหล้าก็โอเคครับ ทำงานก็โอเค แต่เวลากินเหล้าแล้วแกก็ค่อนข้างจะหลุดนิดหน่อยนะครับ พูดอะไรก็มักจะเถียงหน่อย แต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับ ยังสงสารแกก็ยังรักแกนะครับ วันนี้ก็ช่างบอยมาเยี่ยมเยียนนะครับ เอาซองมางานแต่งพี่วุฒินะครับ แล้วก็ อยากมาที่บ้านผม ก็เลยพาช่างบอยมากินข้าวนะครับ เลี้ยงข้าววันนี้ แล้วก็จะเดินทางกลับ ทางผ่านก็เลยจะพาไปเยี่ยมอาจารย์โอด้วยนะครับ ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้ อ้าว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ตีไฟเลี้ยวครับ บ้านหนองน้ำขุ่น ผมก็จะจอดตรงนี้แหละ จอดได้อยู่ แกอยู่บ้านหนองน้ำขุ่นนะครับอาจารย์โอ ตั้งแต่กลับมาบ้านผมก็ยังไม่ได้มาเยี่ยมเลย ไม่มีเวลาได้มาเลยครับ ไป นี่ที่บ้านอยู่ตรงนี้ครับ บางคนที่เคยดูคลิปผมนะครับ เคยเห็นบ้านแกแล้วว่าสภาพบ้านเป็นยังไง มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาช่างบอยไปดูนะครับ ช่างบอยแกบอกอยากเห็นอ่ะบ้านเป็นยังไง แกก็อยากเห็นครับ แกก็แวะมาเยี่ยมแล้วแกก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไป นี่หลังนี้พี่มาดูไหม
ไปเมื่อเช้าเนี่ยไปตัดไหม
ตัดไหม
ไปบุรีรัมย์
สวัสดีครับยาย ไม่อยู่บ่
ไปตัดไหมบุรีรัมย์นี่เอารถน้องนี่ไป
โอ้
จ้าไปเมื่อเช้าเนี่ยไปตอน8 โมง
ไปตอน8 โมง
จ้า
ใครพาไปอ่ะ
นี่รถน้องชายนี่
เดดาก็ไปด้วย
จ้าก็ไปทุก
ไปกลับบ่
จ้าก็ไปกลับมันก็ไปตัดเนี่ยไอ้ไหมที่เขาเรียบ
นี่ครับทางเข้าเนี่ยพาไปดูมา
นู้นก็ตากผ้า
นี่ดูสภาพ หน้าฝนนะช่างบอย น้ำถึงนี่
เอางี้พี่ดินทำมันต้องถม
ฮะ
ทำมันต้องถม ผมก็เดี๋ยวเรามีทีมอยู่เนาะ
ไม่รู้อะว่าที่เขาอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
เออเขาจะทำตรงไหน
ที่ถึงข้างหน้าไหม
ถ้าไม่ต้องถมก็ทำอยู่ข้างหน้า หรือว่าเขาจะทำตรงนี้ก็ไม่รู้
ต้องถามยายดู ยาย ไอ้ที่ข้างหน้านี่ใช่ไหม ยาย ที่ข้างหน้านี่ที่ของใครอ่ะ อ๋อ ข้างหน้านี่ก็ใช่
งานเกียรติน
ฮะ ทำบอยดูอ่ะ
ฮะ
ปูปวกกินหมดแล้ว
อินเตอร์เนาะ เขาก็อยู่ได้นะ
ฮะ
เขาก็อยู่ของเขาได้นะ
เขาก็อยู่มานานแล้ว
ฮะ
ขึ้นมาดูดิ
ขึ้นไปดูหน่อย
หักดิผมขึ้นหักไหม
หนักเท่าไหร่ช่างบอยอ่ะ
ขึ้นไปเลย
เกือบร้อย
ขึ้นไปเลย
ไม่เป็นไรหักก็หักเฮ้ยช่างบอยจะสร้างให้แล้วเนาะ
ช่างบอยจะสร้างให้บ่
ใช่
โอ้ จัดเลย
เนี่ยผมเดินจะหักแล้วเนี่ย
ฮะ
ขึ้นไปดูหน่อย
ดูดิ
โอ้มันหักแล้วเด็
รีวิวหน่อย
มันหักแล้วเนี่ย
เดินไม่ได้หรอกพี่ เดินไม่ได้
ดีนะที่เกตัวเบา จาโนตัวเบา
แกอยู่กับใครอยู่กับเมียสองคนบอก
นี่ก็เมียเก
ดู
เหลือ
ฮะ บอกเขาทำใหม่เถอะ
ดูบันไดว่ะ
ทำเยอะ
ถ้า
เชียงโชว์
ไม่ติดกระลอนหงายท้องกันเนี่ย
ฮะ
ถ้าไม่ติดกระลอนหงายท้องกันเนี่ย
ไหนช่างบอยลอง
นี่เราไม่ได้มาบูลลี่อะไรนะครับคือเรามาดู
เรามาดูเราจะมาทำ
เรามาดูเราก็จะ
เดี๋ยวบ้านเราหักนะ
ช่วย
ไม่สร้างจริงเลย
เป็นสะพานบุญนะครับ
เอาเป็นสะพานบุญให้หน่อยครับช่างบอย
ดู
ได้ได้ บ้านรวมใจ
บ้านรวมใจสายบุญ
ฝากด้วยใครดูคลิปนี้
ดู
เดี๋ยวงานนี้เดี๋ยวมีช่างบอย มา ร่วมสมทบทั้งทุน
อืม
ทั้งแรงด้วย
นี่ทั้งแรงด้วย
แรงมาเดิน
แรงกาย
คุมงาน
คุมงานด้วย
เอาคุมงานเฉยๆ
คุมงานเลย
นี่
<laughs> คุมงานก่อน
จะเอาแบบไหนแบบ
ฮะ
เพิง
เออก็พอละมั้ง
เนาะ
เอาแบบไม่ต้องเอาแล้วเอาแบบไม่ให้น่าเกลียดอ่ะ
ใช่
ไหนๆทำแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพิ่มมาเงินเนาะ
โอ้ย ผมว่าได้สวยเลยแหละ FC ก็ร่วมสมทบทุนได้นะ
อิฐหินปูนทรายวะ
อิฐหินปูนทราย
<laughs> โอ้ยดู
หักหมดแล้ว
ผมเดินขนาดผมแค่50
แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ พี่วุฒิดูมาเลย
ก็เดี๋ยวดูเรื่องดูยามก่อนนะช่าง
เออดูแล้วก็บอกผมว่า
ช่างก็งานเยอะด้วย
ฮะ
ช่างบอยก็งานเยอะด้วย
เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็แวบมาดูได้ไม่เป็นไรดิ เออตอนพี่ทำเนี่ยผมรู้พี่อยู่นี่กันแหละ เดี๋ยวผมเข้ามา เดี๋ยวซื้อพิซซ่ามาแจก
นี่
พิซซ่าอะไร
มันหักหมดแล้ว เนี่ยมันน่าสมควรทำอย่างเงี้ย
เนาะ
โอ้โหเดี๋ยวเราลงนี้เลย
อุ้ย
โอ้ยพี่อย่าไปขยมดิ
ผม50 โลสั่นทั้งบ้านเลยครับ
50 โลนะอู้ อุ้ยนี่อู้
ดูดิ
มีเอา โอ้ หายเลย
อะไร ฮะ
รุดแล้วนี่
อ้าว ลมจะลงยังไงอ่ะ
ว้าพี่ เอาพี่ลงมา ลงมา
ตรงนี้อำเภออะไรพี่ติ
อำเภออะไร
นี่
ประคนชัยไหม คนชัยปะยาย
บ้านอะไรบ้านอะไรนี่ นี่บ้านอะไร
ฮะ บ้านหนองน้ำขุน หนองน้ำขุน
หนองน้ำขุ่น
ครับยายขึ้นอำเภออะไรยาย
แค่นี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วช่าง
ฮะ
ขึ้นอำเภออะไร
แค่นี้ไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
คนชัย
เนาะ
พี่ดูมาเลย
รวม รวมด้วยช่วยกันเลย
ผมจะกันแต่ผมให้พี่เป็นหน้างานดูมาแล้วก็เดี๋ยวสมทบ
ให้ผมเป็นหน้างานเลยใช่ไหม
มันต้องมีคนตัวตั้งตัวตีคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ให้เป็นหัวเรือใหญ่
เออ
เดี๋ยวผมเป็นหัวเรือก็ได้อะ
เป็นหัวเรือใหญ่เลย
พี่เป็นนักพายนะ
อึ๊บ
เดี๋ยวนี้พี่วุฒิพามาดูบ้าน
พี่ว่าเสียตินจะเป็นหัวเรือดี
ให้พี่อะไร
อาจารย์โอ๋นะ
อ้าว
หลายคนก็น่าจะได้ดูคลิปอยู่นะบ้าน
ให้ดินด่วนนี่แหละ
อาจารย์โอ๋แกเกิดอุบัติเหตุ ที่ระยองใช่ไหมพี่ติน
ครับที่ชนครับที่ชน
ที่ชลบุรีโทษที
ครับน้องใหญ่น้องใหญ่
หนองใหญ่ พอดีพี่วุฒิ เชิญชวน
ครับผมสวัสดีครับ
ให้มาดูบ้าน คือ
คนยากไร้
คนยากไร้อยากจะสร้างบ้านให้ใหม่ นะ
คนยากไร้
ก็เดี๋ยวรอดูพี่วุฒิว่า
ให้ดูบ้านดูบ้านนะ
จะเริ่มยังไงแล้วก็จะทำแบบไหน ก็ รวมด้วยช่วยกันนะ แบ่งปันน้ำใจทำบ้านนะ ผมก็จะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
แล้วพี่ไอ้นี่มาเลยบ้าน
โอเคช่างกลับบ้านแล้ว
กลับแล้ว
ครับเอาค้อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม
กลับบ้าน
กลับบ้านต้องเอาค้อนมาด้วยนะ
โอ้ กลับก่อนครับ
ไปครับผม
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณช่างบอยครับที่แวะมา
บอยกระเด้ง ทั้งกระเด้งทั้งกระเด้า
เยี่ยมเยียนวันนี้ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
แต่ส่วนใหญ่จะกระเด้าอย่างเดียว